สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เจอปัญหาเรื่องของหญ้าข้าวนก หญ้าดอกขาว หญ้ากระดูกไก่ หญ้าลิเก หรือกก ดอกโสน ดอกเทียนนา ต้นไข่เขียด แต่ละพื้นที่เรียกหญ้าแต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกัน แต่บอกเลยว่าชุดนี้นะคะใช้ได้ทั้งพืชใบแคบแล้วก็ใบกว้าง ที่สำคัญปลอดภัยต่อข้าว 100% ในหนึ่งชุดจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือนี่เลย YCL 2 เทลเซอร์ อันนี้เป็นขวดขนาดไซส์ลิตรหมดเลยนะคะ และก็จะได้ครีมตัวนี้นะคะ ไปถึง 3 กล่องเลย ใน 1 ชุดเท่ากับว่าลูกค้าจะได้ยาไปทั้งหมด 5 กล่อง ถ้าใครสนใจแล้วเจอปัญหาเรื่องข้าว ฉีดได้ตั้งแต่ข้าวอายุ 7 วันจนถึง 45 วัน และปลอดภัยต่อข้าว โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0960966464 ไลน์แอดเกษตรออนไลน์นะคะ หรือทักแชทเข้ามาได้เลย ตัวนี้เลย ส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง